เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปุ้ม ฮ่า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 แตก กลับมาอีกแล้วกับผมใน10 v 4
Mission accomplished. Good work.
ครับ Master 20แล้ว เอ้ย โอ้ยเอาอีกแล้ว โอเค ได้แล้วอะไรเป็นตัว ติดอยู่กับพัดลมเนี่ย ช่างมัน ฮารู 2v2 ไม่ใช่ 20v20 เอาไหมทุกคน สายสไนเขาเล่นกับสไน สายสไนเขาเล่นสไนนะครับ จำเอาไว้ ไม้กว้างเปล่า แรงที่สุดแล้ว อันนี้น่าจะแรงที่สุดนะ มา โอเคดีกว่า มั่งโอเคดีกว่ามั่ง ทุกคน ไม่ได้ยินเสียงเกมเลย ขวานนี้อยู่ในระดับ epic เลยนะ epic ลงเหมือนกัน ระดับ epic เดี๋ยวนะ นี้ มาเล่นกัน ไป ฮ่า เดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูก่อน ทุกคนมองอะไร ผมบอก ฮะ มาดีดีเลยไง เห็นไหมแบบ เห็นไหม เอ้าไม่สองคนโอ้โห แล้วคือเนี่ย
We can land here.
Launching Base เนาะ เรามา Launching Base กัน Launching Base Launching Base นะ Launching Base ถูกละ Launching Base โอ้ เปิดกล้องไม่ค่อยดีเลย กล้องลงไปแล้ว โอ้โห คนก็ตามเราอีกโอ้ สงสัยอยากได้สกินมั่ง มันคันตาจริงๆเลยอะ ภาพเนี่ย ตอนนี้ไม่มี sniper เลยนะครับ ขอปิดนิดหน่อยนะครับ ดูด ดูดีดูดดู ดีซู ดูดีซี บนมีกล่อง ทุบมันก็จะเปิดได้
Chip terminal is almost ready.
เซตดีๆเขาทำเขาใช้ กันแบบนี้ ใช้ skill ล่องหนอะขี้โกงนะครับ โอ้ น่าจะได้เกลือนะขอนิดหน่อย โอ้ เทมเปอร์แรอยู่นะทำไมไม่เอาล่ะ
Chip terminal is almost ready.
ระเบิดก็ดี เอา อ้วก ไปฟาร์มแล้วอยู่นอกวง หารถ ฟาร์มไม่ ไป
The safe zone is collapsing.
โอ้โห จุดศูนย์กลางเป็นการต่อสู้เลย เหมือนสนามบรรลอง
Airdrop is coming.
เหมือนสนามบรรลองอ่ะ เข้าใจไหม สนามบรรลอง ไม่ใช่สนามบรรลอง สนามรบ
Airdrop has been delivered.
โอ้ย เพิ่งจะมาถึงนะอย่าเพิ่งไป เพิ่งจะมาถึง ไม่เพื่อนทิ้ง Of the toxic all vision show no mistake the burning flames not back to can easy on joining left back one by some one game somebody else to the crime not hotel doing something sing wrestling football but you don't know how this be all alone baby I'm at your I'm joining left I'm joining left
Voidwalker activated.
I'm joining left ไปแล้ววู้ รถ
Airdrop is coming.
งั้น ผมยังไม่มี skin งั้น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  อุ้ย first blood
Airdrop has been
อันตราย นี่ แพ้ไปเนี่ย โอ้ย ภูเขาเนี่ย โอ้ยบัง วี เรื่องระเบิดโคตรดี เฮ้ย มา ไม่อยากหาเรื่อง มันไม่รู้ ไม่รู้หรอกครับไม่รู้หรอกครับแตกสิครับ ไม่รู้ว่าเราเป็นศัตรู
Chip terminal is almost ready.
แตกครับ ไม่ดูแมปหรอครับ ขอโทษนะครับ เป็นไงล่ะครับพี่น้อง โอ้ โห เพื่อนเรานำแล้ว
The safe zone is collapsing.
โอ้ โอ้
Airdrop is coming.
ยิงเล่น ยิงเล่นเพื่ออะไร เงี้ยว ใคร เฮ้ย
Airdrop has been delivered. Reloading. Voidwalker activated.
เรียว ดับเบิลคิว ระวัง ไม่เอา ไม่เอา ออแตก นี่กอดเรา โอ้โห โอ้ย ก็ดีนะที่เรานำ คะแนนศัตรูไป ฆ่าไป5 ตัวแล้วเฮ้ย
Changing mag. Target down.
เอาเก็บไม่ทันอีกโอ้ เริ่มใช้รถละ เฮ้ย มีคนโดดมา ไม่ได้แล้วแฟต ตาย เพื่อนเรา โดนแฟตไหม
Changing mag. Cover me. The airdrop is coming.
ฮะ เฮ้ย มันซ่อนอย่างนี้เพื่อน เพื่อนแย่งคิวทำไม สู้ได้ช้าจริงๆ เดี๋ยวขอข้าม เฮ้ย จะชนะแล้วคะแนน100แล้ว วู้ วู้ ฆ่าไป12ตัวเกือบตายเลย sniper วู้ ได้ที่สาม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ